หลังจากที่เราได้เล่นกิจกรรม Adventure พร้อมกับเสพบรรยากาศสวยๆ สูดอากาศอันบริสุทธิ์ของที่นี่แล้ว ทางเราก็ได้มีโอกาสพิเศษจากทางบริษัท JUNGFRAU Top of Europe ให้เราเข้าไปศึกษาชมขั้นตอนกระบวนการการขนส่งสัมภาระของทางบริษัทแหม่ฟินทั้งวิว และเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้อีกด้วยครับ
เรากำลังเข้าไปดูเบื้องหลังนะครับการทำธุรกิจของบริษัทนี้นะคุณผู้ชมเบื้องหลังการประหยัดพลังงานนะครับการดูแลโลกใบนี้นี่เราเข้าหลังบ้านเลยนะคุณผู้ชมครับบริษัทนี้ใหญ่มากฮะ JUNGFRAU นะฮะ
พูดง่ายๆเหมือนเป็นแผนกคาโก้ ขนส่งเรื่องอาหารเรื่องอะไรส่งขึ้นไปบนเขา
คุณผู้ชมตรงนี้เป็นส่วนที่ถ่ายเทของทั้งอาหารทั้งหมดเลยจอดที่รถจะมาจอดส่งตรงนี้นะตรงนี้เป็นขั้นตอนการตรวจที่ค่อนข้างจะดูทันสมัยมากตรวจเพื่อให้ทุกอย่าง เรียบร้อยไม่เอาของที่ชำรุดเสียหายขวดที่แตกหรือไม่ได้คุณภาพขึ้นไปข้างบนนะครับ
ตรงนี้เป็นที่ตรวจ
ที่ตรวจ พอตรวจคุณภาพเรียบร้อยตรงนี้คือการบรรจุแล้วก็หมายถึงว่าการโหลดน้ำหนักฮะให้มันพอดีกับการนำส่งขึ้นไปนะครับพอเรียบร้อยแล้วก็จะมีการแท็กมันฮะหมายถึงว่านี่ครับติดเจ้าเทปพวกนี้ลงไปในพัสดุที่จะส่งขึ้นไปในเส้นทางรถไฟนะครับไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดนะฮะแล้วก็มีการปริ้นเอกสารทั้งหมดจากตรงนี้นะฮะ ทั้งหมดในกระบวนการที่ดูแลสัมภาระนะฮะที่ไปกับขบวนรถไฟเนี่ยนะครับนอกจากขนส่งผู้โดยสารแล้วนะนี่อีกหนึ่งธุรกิจที่เขาต้องส่งของไปด้วยนะครับคนทั้งหมดที่ใช้ใน department ทั้งหมดกี่คนนะคุณนิรุตฮะ
ทั้งหมดเลย7 คน
7 คนถ้วน
ตรงนี้เหรอคนเดียว
ตรงนี้คนเดียวคุณผู้ชมนี่คนเดียวนะฮะนี่คือวิธีการทำธุรกิจแบบยั่งยืนนะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราเดินดูกันทั่วๆว่ามีอะไรบ้างแล้วสรุปให้ฟังว่าเป็นยังไงฮะ
ถ้ากอนโดล่านี่เขาว่างเขาก็ส่งของขึ้นไปเลย
ครับ
แต่ถ้าบอกว่าเขาจะส่งของก็ผู้โดยสารก็ไม่ต้องขึ้น วันหนึ่งก็สองเที่ยวสองเที่ยวไปอย่างนี้
อ๋อเดี๋ยวเราก็จะก็คือนี่คือช่อง VIP ที่เราเข้าเมื่อกี้แล้วเลยไปก็คือช่อง
ใช่ครับ ของเลย
ของ อันนี้เจ๋ง
เจ๋งมาก ออกมานี่ปั๊บตัวนี้ดันเข้าไปเข้าเลยแต่ว่าเขาจะมีตัวเซ็นเซอร์ก่อนนะเขาจะมี
ครับ 10 วินาทีสไลด์ปุ้งเข้าไปเลย
ปุ๊บเข้ามาเลยอยู่แค่นี้เพราะว่าจะได้ไม่กวนผู้โดยสารด้วย
โอ้โหสุดยอดเลยคุณผู้ชมครับนี่คือการทำธุรกิจของบริษัทนี้ฮะ JUNGFRAU Top of Europe คุณผู้ชมเขาเป็นบริษัททำ cable car ทำรถไฟนะฮะรถไฟด้านบนนะครับขนส่งทั้งคนขนส่งทั้งของนะฮะแล้วก็ทางเฟียสเมื่อกี้ของที่เราไปเขาก็คือคนทำภูมิภาคหมด JUNGFRAU Top of Europe ตัวนี้เป็นคนดูแล
ก็ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวตรงไหนหลายคนถาม
มันเกี่ยวตรงนี้คุณผู้ชมครับวันนี้ที่พามาดูเนี่ยบริษัทเนี้ยกับลีลาวดีฮอลิเดย์เราเนี่ยทำธุรกิจที่มีความคล้ายคลึงกันคือเรื่องหนึ่งคือการทำธุรกิจแบบยั่งยืน Sustainable Tourism คุณผู้ชมครับคือเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับการดูแลสังคมสิ่งแวดล้อมนะครับอย่างลีลาวดีเราก็เคยได้รางวัล Top SME Award นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจแบบยั่งยืนแบบนี้นะครับเรื่องแรกคือการประหยัดพลังงานตั้งแต่เรื่องการขนส่งนะเมื่อกี้ที่เราเข้าไปดู
ทรัพยากรมนุษย์
ครับ
ประหยัดแล้วก็ไม่ว่าอะไรทุกอย่างที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเพื่อความสะดวกรวดเร็วและสบาย
ครับ ครับ นี่ใช้พลังงานมนุษย์แค่7คนสำหรับ process ของการดูแลเรื่องของสัมภาระทั้งหมดนะฮะคอนโดล่าในเวลาเบรกเนี่ยเขาก็ใช้พลังงาน return กลับมา
ความร้อน
เพื่อกลับมาใช้เรื่องของการขับเคลื่อนนี่
มาผลิตตัวไดโม
ใช่
โอเค
คุณผู้ชมสามารถเซตทัวร์ขึ้นมากับลีลาวดีฮอลิเดย์ได้เลยนะฮะสามารถเที่ยวโดยที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเที่ยวแบบยั่งยืนคุณผู้ชมสามารถเที่ยวแบบนี้ได้ครับ
Thank you, Joe. Thank you for
It was a pleasure.
saving the world and saving
Good.
our planet. Thank you so much, Joe.
Nice to meet you. It was a pleasure.
Thank you, thank you very much.
All the best for you. All the best for your journey.
ได้รับความรู้อย่างเต็มเปี่ยม ก็ได้เวลาเดินทางไปที่เมืองอินเทอร์ลาเคนเพื่อนั่งรถรางขึ้นไปสัมผัสกับอีกหนึ่งยอดเขาอย่างฮาเดคุม อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเมืองอินเทอร์ลาเคนแห่งนี้
คุณผู้ชมเรานั่งรถไฟมาแล้วก็มาขึ้นรถรางนะฮะคุณผู้ชมครับที่มีอายุเก่าแก่กว่า100 ปีนะครับคุณผู้ชมครับความชันถึง64 องศานะฮะที่นั่งเลยต้องเอียงให้เราไม่น่าทิ่มลงไปเขาที่เราจะขึ้นคือฮาร์เดอร์คุ้มนี่สวยมากขึ้นไปดูวิวปล่อยให้แสงพระอาทิตย์นี่หมดไปต่อหน้าต่อตาแล้วดูความสวยงามของยามราตรีคุณผู้ชมจะสวยขนาดไหน นี่คือหมู่บ้านเมืองอินเทอร์ลาเกนนะครับ
อ้าวแล้วเลขมันอยู่ไหนอะ
เล็กเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเราจะเห็นนะฮะ
เหรอ
ครับผมความสูงที่ขึ้นไปประมาณ 1,322 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับเราจะขึ้นไปเราเคยมาถ่ายทำที่นี่ตอนสัก 7-8 ปีที่แล้ว
ใช่
โดยประมาณนะครับโดยการเชิญของการท่องเที่ยวสวิสเนี่ยฮะเที่ยวนี้ก็เหมือนกันนะฮะ รถรางเนี่ยก็ยังเป็นกิจการของทางชุงฟาวนะฮะที่เราเพิ่งไปดูงานมาเมื่อกี้นะครับเขายังทำงานแล้วก็ยังอยู่ในนโยบายของการทำธุรกิจแบบยั่งยืน โอ้วิว
อุ้ยกลัวโอ้โห
เขาพี่จะชวนดูวิวสวยๆอะไรกลัว
หันไปดูโอ้โหเดี๋ยวก็ร่วง
วันนี้คือสวิตเซอร์แลนด์เต็มเปี่ยมเลยสองเขาเลย พาคุณนิรุตขึ้นเขาทานอาหารมังสวิรัติ ชมวิวสวยๆนะครับ นั่งรถไฟนั่งโอ้โห หลายอย่างทีเดียว วันนี้มาดูความสวยงามของเมืองด้านล่างนะครับ กับสองทะเลสาบที่ขนาบอยู่สองข้างนะครับ
อือฮึ
วันนี้เต็มอิ่มกับวิวแปลกใหม่สำหรับการท่องเที่ยวด้วยนะครับ Sustainable Tourism นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้พาคุณผู้ชมเข้าไปดูงานอย่างที่คุณนิรุตเล่าให้ฟัง สัปดาห์นี้คงเต็มอิ่มกับเราสองคนผมเอณัฐพงศ์รับอาสาพาคุณผู้ชมเที่ยวครับ พา VIP ของผมคุณนิรุตศิลยาเที่ยว
วันนี้คงลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วพบกันสัปดาห์หน้าที่นี่เวลาเดิมครับ
ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับพี่เอสวัสดีครับไปแล้วครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับไปแล้วเหรอ
ครับ
รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลา โดย leelawadeeholiday